สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุจิตราพดุงโชค ผู้อำนวยการโรงเรียนขามเตี้ยพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต หก ในการจัดทำนวัตกรรมเพื่อพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน ตามรูปแบบบริหารเชิงบูรณาการ การสร้างคนดีคืนสู่สังคม ด้วยขามเตี้ยโมเดล โรงเรียนขามเตี้ยพิทยาคม ผลปรากฏว่าจากการประเมินความพึงพอใจของนวัตกรรมชิ้นนี้ มีความพึงพอใจของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง อยู่ในระดับดีมาก และผลงานชิ้นนี้เป็นนวัตกรรมที่ทางโรงเรียนสานต่อจากโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ซึ่งได้น้อมนำศาสตร์พระราชาและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการใช้ จึงเกิดความยั่งยืนต่อคณะครูและผู้เรียนและก็เข้าไปสู่ชุมชนและสังคมต่อไปค่ะ
การดำเนินงานตามกรอบแนวคิดนวัตกรรม รูปแบบการบริหารเชิงบูรณาการ เพื่อสร้างคนดีคืนสู่สังคม โดยใช้ขามเตี้ยโมเดล ประกอบด้วย K Knowledge ความรู้เป็นองค์ประกอบสำคัญในการทำงาน โรงเรียนเห็นความสำคัญจึงได้จัดอบรมความรู้ให้แก่ครู และบุคลากรทางการศึกษาในทุกด้าน รวมทั้งด้านคุณธรรมจริยธรรม โดยได้น้อมนำศาสตร์พระราชา เพื่อนำไปบูรณาการในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ให้เหมาะสมกับยุคการเปลี่ยนแปลงในโลกของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด H Honesty ความซื่อสัตย์ เป็นคุณธรรมข้อหนึ่งที่ข้าราชการและบุคคลทั่วไปต้องมี ในหน่วยงานของเราจึงใช้คุณธรรมข้อนี้เป็นตัวชี้วัดในการปฏิบัติงาน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทางราชการ โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นำไปบูรณาการในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน A Advanced การพัฒนาและความก้าวหน้าของบุคลากรเป็นส่วนหนึ่งในการบริหารงานบุคคล เพราะคนคือกลไกหลักในการพัฒนางาน ดังนั้นทางโรงเรียนจึงมีความตระหนักและส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ศึกษาเพื่อพัฒนาตนเองตามความถนัดและตามความสามารถ โดยได้เปิดกว้างให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้เรียนรู้และพัฒนางาน พัฒนาตนตามหลักวงจรคุณภาพเดมมิง M Motivation การสร้างแรงจูงใจในการผลักดันให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน โดยผู้บริหารนิเทศติดตามอย่างใกล้ชิด โดยได้ใช้การนิเทศในหลายรูปแบบ เช่น การนิเทศแบบคลินิก การนิเทศแบบโคชชิ่ง การนิเทศแบบมีส่วนร่วม การสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ร่วมกับคณะครู T Technology ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ด้านเทคโนโลยี และข้อปฏิบัติในการใช้และการนำเทคโนโลยีไปบูรณาการในการสอนนักเรียนได้อย่างถูกต้องไม่ผิดระเบียบและกฎหมาย การเลือกสื่อที่เหมาะสมมีประโยชน์กับผู้เรียน ประกอบด้วยกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย I Innovation ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน สามารถจัดทำสื่อและสร้างนวัตกรรม ด้านคุณธรรมจริยธรรม เพื่อนำไปบูรณาการในการพัฒนาคุณธรรมให้กับนักเรียน และเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้เรียนจากร้ายให้เป็นดี ประกอบด้วยกิจกรรมตามนวัตกรรม การดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้านปฐมวัยด้วย Safety Kit A Achievement ความสำเร็จ การทำงานต้องมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน งานทุกอย่างจะสำเร็จได้ ต้องใช้คุณธรรมเป็นหลักในการปฏิบัติ คืออิทธิบาทสี่ ครูและบุคลากรทางการศึกษา ยึดหลักธรรมในการทำงาน เพื่อสร้างคนดีคืนสู่สังคม งานทุกอย่างจึงจะบรรลุตามวัตถุประสงค์ ภายใต้การขับเคลื่อน โดยใช้ขามเตี้ยโมเดล
เกตเห็น ได้ชัดว่าเด็กนักเรียนรู้จักเคารพ ผู้ใหญ่รู้จักไหว้คุณพ่อคุณแม่มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีแล้วก็มีระเบียบวินัย ให้กับตัวเอง ที่ดี และก็รู้จักรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานที่ได้รับความมอบหมายจากครูบาอาจารย์ครับผม
ผมอยากให้นวัตกรรม ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพราะ เป็นการสร้างคุณธรรม จริยธรรม และเป็นการสร้าง คนดีคืนสู่สังคมได้จริง
เคลื่อนนะคะชื่อขามเตี้ยก็คือเป็นชื่อของโรงเรียนเราเป็นชื่อของชุมชนเรานะคะในตรงนี้ก็คือทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็มีส่วนร่วมนะคะในการขับเคลื่อน